ท่านประโยคาไวิจรทั้งหลายสำหรับวันนี้ก็อย่าขอนำพรมิหารสี่ในพระกรรมฐานสี่สิบมาแนะนำบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายสำ <c oughs> หรับพระมิหารสี่นี้องค์สมเด็จพระมหามุนีทรงสอนไว้พแก้่รมโทสและพยาบาทเพราะว่า อารมณ์โทสะและพยาบาทนี้เป็นเครื่องทำลายล้างความดีที่อสงสมเด็จปัญจนสีเรียกว่าไฟประการหนึ่งด้วยราคโทสะขี้ไฟกับโทสะเป็นปเหตุสร้างความเล่าร้อน <c oughs> แต่การบั่นทอนความสุขความเจริญของตนและคนใดถ้ามีโทสะความโกรธมีเกิดขึ้น ความทุกข์มันก็เกิดทุกตรงไหนก็คือทุกตรงที่เรียกว่าปรารถนาคิดจะหักล้างทำลายเขาแต่ลมหยันนี้เกิดขึ้นเมื่อไรความไม่สบายกายไม่สบายใจมันก็เกิดความไม่สบายกายก็คิดเมื่อเราคิดจะหักล้างเขาก็ใช้สมองคิดวางแผนตอนวางแผนนี่ต้องใชอารมณ์มากดีไม่ดีก็กินไม่ได้นอนไม่หลับ เอาอะไรดีกันไม่ได้เลยเมอมันกินไม่ได้หรือว่านอนไม่หลับคิดมากนอนไม่หลับเพราะว่าเลยกินไม่ได้ความไม่สบายกายมันก็เกิดไม่เกิดเพราะใช้ความไม่สบายใจเป็นอารมณ์เป็นทุกข์ถ้ารมยางนี้ไม่สามารถจะยับยั้งได้ไปทำอันตรายบุคคลอื่นเข้า รู้ว่าไปทําสิ่งที่ไม่พอใจเกิดแก่บุคคลอื่นเราก็กลายเป็นคนมีศัตรูครานี้ก็มีทุกข์หนักจะนั่งก็ไม่สมบายจะนอนก็ไม่สมบายจะหลับก็ไม่สมบายจะตื่นก็ไม่สมบายจะไปไหนก็ไม่เป็นสุขเพิกเกรงว่าบุคคลที่เป็นภยัยที่เราไปสร้างศัตรูไว้เขาจะทําอันตรายกับเราเป็นอนั้นว่าเราหาความสุขอะไรไม่ได้ นีแหละบรรดาท่านพุทธศาส,สนิกชนทั้งหลายองค์สมเด็จพระจอมไตรเห็นว่าความโกรธความย่ำบาดเป็นเครื่องบั่น,นทอนความดีในระการหนึ่งคนที่มีความโกรธความย่ำบาดต้านี้แก่เร็วเพราะว่าความโกรธความย่ำบาดมีความร้อนร้อนเผาผานสารจิตใจทำให้ร่างกายสุดโทรมโทรมเมื่อความคิด อารมณ์ฟุ้งซ่านฟุ้งพล่านคิดอยากจะทำร้ายคนอื่นทำให้ร่างกายโทรมนี่อย่างหนึง่งเฮ้ยรายการหนึ่งโทรมเพราะว่าโาครคภัยไข้เจ็บเข้ามาเบียดเบียน้อคิดมากกินไม่ได้นอนไม่หลับโรคภัยมันก็เบียดเบียนนี่อย่างหนึง่งเฮ้ยรายการหนึ่งก็โทรมเพราะถูกคนอื่นทำร้ายร่างกาย อี่บริการหนึ่งเมื่อไปทำลายร่างกายเขาเข้าไปทำราย,ราายเขาเขา้าเ,าเาจ้าหน้าที่จับได้เราก็โสมเขา้าคุกเขา้เขาตารางครั้นี้โสมทั้งกายโสมทั้งใจโสมทั้งทรัพย์สินโสมทั้งความสุขได้รูความว่าไม่มีอะไรเป็นความดีเมื่ออยู่็นสัภาพเรามีศัตรูมากเราก็ไม่มีความสุขถูกเขาจับไปขังไว้ เพราะอาศัยที่เราสร้างศัตรูไว้มากเราก็ไม่มีความสุขหรือว่าเมื่อทำร้ายเขาได้แล้วหนีหลบภัยจากการติดตามของพวกพ้องญาติพี่น้องของเขาก็ดีหนีจากเงื่อนมือของกฎหมายก็ดีเราก็ไม่มีความสุขรวมความแล้วไม่มีอะไรเป็นความสุข เมื่อเหตุปัจจัยมันไม่เป็นเหตุไม่ไม่เกิดความสุขอย่างนี้องค์สมเด็จพระมหามุีคือพระพุทธเจา้าที่พระองค์ทรงบำเพ็ญบารมีมาก,ก็ต้องการจะทรงเคาะให้คนสัตว์โลกและคนโลกทั้งหมดมีความสุขแต่ได้ว่าการทรงเคาะของพระองค์นี้จะมีใครรับการทรงเคาะหรือไม่นั้นเป็นเรื่องของบุคคลผู้รับสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าไปทรงบังคับ ทรงตัดไว้เสมอว่าอากาตาโรตถาคตาตัดว่าตัฐาคตนั่คือพระองค์ได้แต่เพียงผู้บอกเท่านั้นเพราะว่าได้แต่บอกบอกแล้วจะทําตามและไม่ทําตามก็ตามใจไม่มีการ,ารบังคับเพราะพุทธศาสนาไม่คับแคบมีใจกว้างคองให้ทําตามก็ตามใจไม่ทําตามก็ตามใจ ไม่เคยขัดคอใครมีความจริงมันยกย่องพระศาสนานี้ว่าดีกว่าศาสนาอื่นแต่ว่ามีความรู้สึกอย่างนั้นาศาสนาอื่นก็อาจจะมีใจกว้างขวางเช่นเดียวกันนี่ต่อมาองค์สมเด็จพระสง์ทันเห็นว่าความโกรธความเาย่บาตเป็นการลดรอยความดีเมื่อมีชีวิตอยู่ก็ไม่มีความสุขตายไปแล้วก็ไม่มีความสุข แต่ความจริงเรื่องตายไปแล้วมันจะเป็นยังไงก็ช่างมันเรามาคิดกันในด้านปัจจุบันดีกว่าว่าเอาเมื่อเวลาโยมีความสุขตายไปแล้วมันจะสุขจะทุกข์ก็ช่างมันถือว่าเสมอว่าวันนี้เราเป็นคนดีเราหาปใจใหัจจัยเกิดความสุขในวันนี้สุขก็คุยความเมตตาปราณีเพื่อกลูทรงเคราะห์ซึ่งกันและกัน วันพรุ่งนี้มันจะเป็นยังไงก็ช่างมันไม่ต้องเป็นห่วงถือวันนี้และเวลานี้เดี๋ยวนี้เป็นสำคัญดีไหมที่แนะนำผู้ท่านอย่างนี้บรรดาท่านนักปราชญ์หลายเห็นว่าผิดไหมเนี่ยเป็นการคัดค้านพระธรรมคำส,สอนขององค์สมเด็จพระธรรมสามิตรหรือเปล่าความจริงถ้าจะบอกว่าค้านก็ยอมรับ แต่ว่าเนื้อแท้ของจิตไม่ได้คิดว่าจะคานเห็นว่าคนทุกคนและสติเกิดมานี่มีแต่ปัจจุบันอดีตอนาคตในอารมณ์ของจิตไม่มีการเวลามันมีแต่อารมณ์ของจิตเราไม่มีอดีตอารมณ์ของจิตเราไม่มีอนาคตเราลองช่วยกันไม่ไดใช้ ว่าความรู้สึกท่านมีที่จะมีความรู้สึกขึ้นในขณะนั้นมันเป็นอนดีตและมันเป็นปัจจุบันแล้วเป็นอนาคตต้นปีเราคิดอย่างนี้ปลายปีเราคิดอย่างนี้แต่อารมณ์ที่ความรู้สึกที่เกิดขึ้นนั้นมันเป็นอนดีตและอนา,นนาคตมันเป็นต้นปีแล้วเป็นปลายปีแล่วหมว่าพอสอนนี้พอสอนหน้าพอสอนที่แล้วมา ความจริงความรู้สึกของคนมันมีความรู้สึกว่าเดี๋ยวนี้อยู่เสมอความรู้สึกในปัจจุบันของร่างกายมันไม่ได้มีความรู้สึกว่าโอ๋หนอนี่เป็นความรู้สึกเมื่อวานนี้นี่เป็นความรู้สึกมาเดือนก่อนนี่เป็นความรู้สึกมาปีก่อนขนาดนั่นที่มันหนาวก็ดีมันร้อนก็ดีมันป่วยก็ดีมันแข็งแรงก็ดีมันเดี๋ยวนี้หรือว่ามาเดือนก่อนปีก่อน รวมความวาความรู้สึกที่เรามีความรู้สึกเป็นสุขเป็นทุกข์นี่มันเป็นปัจจุบันคือเดี๋ยวนี้ฉะนั้นถ่าว่าเรารักษาความดีเดี๋ยวนี้ไว้เป็นปกติเดี๋ยวหน้ามันจะเป็นยังไงก็ช่างมันเพราะมันไม่มีเกิด <c oughs> ลืมตาขึ้นมาวันนี้ก็เดี๋ยวนี้อยู่ไปแท้วันละบ่ายมันก็เดี๋ยวนี้เย็นข้ามันก็เดี๋ยวนี้รุ่งขึ้นทะลืมตาขึ้นมาใหม่มันก่เดี๋ยวนี้ เป็นความว่าเราก็รักษาความดีเดี๋ยวนี้ไว้ตลอดเวลาหมดเรื่องกันมีความดีเดี๋ยวนี้ทํำยังไงในพรมีหานสี่มีสีอย่างคือว่าท่านบอกว่าไอส้สอย่างนี้เป็นปัจจัยของความสุข <c oughs> ถ้าใครทําได้ถึงที่สุดแล้วสารมได้ถึงที่สุดก็ชื่อว่ามีความสุขสึงที่สุด ที่งที่สุดตรงไหนทั้งที่สุดก็คือหมดความทุกข์ไปเลยขึ้นชื่อว่าอารมณ์ของความทุกข์ไม่มีนี่จะพูดให้ฟังอันดับแรกเอากันเบาๆก่อนขนาดเบาๆเราทําความรู้สึกเสมอว่าเราจะรักคนอื่นและสัตว์อื่นเสมอได้รักตัวเรานี่แบบเบาๆไม่ใช่แบบหนักๆ ลืมมาขึ้นแต่แต่ต,อ,ตอนเช้าจนกว่าจะหลับไปใหม่ตื่นไม่ใหม่นะตื่นเช้าตื่นดึกตื่นสายอะไรก็ช่างเพราะลืมตาจากการตื่นขึ้นมามีความรู้สึกว,ว่าเสมอว่าเราจะเป็นมิตรจับคนและสัตว์ทั้งหมดในโลกคนและสัตว์ในโลกนี้ไม่มีใครเป็นศัตรูสําหรับเราเรามีความรักตัวเราชั้นใดเราก็จะรักบุคคลอื่นเท่านั้นเหมือนกัน เราไม่ต้องการให้ใครมาทำร้ายเราเราก็ไม่ทำร้ายคนอื่น so เราไม่ต้องการให้ใครมาลักมาขโมยทรัพย์สินของเราเราก็ไม yani. ่ลักไม่ขโมยทรัพย์สินของบุคคอื่นเราไม่ต้องการให้ใครมายื้อแย่งความรักของเราเราก็ไม่ยื้อแย่งความรักของบุคคลอื่นเราไม่ต้องการให้ใครมาโกหกมดเท็จพูดคำยาพูดส่อเสียดยุยงส่งเสริมเราให้แตกเล้ากัน ไม่ใช่ว่าจะสำรากเราก็ไม่ทำย่างนั้นงแก่คนอื่นเราไม่ต้องการให้มีความเราไม่ต้องการดื่มน้ำเมา,าอยาเสพติดหรือสิ่งที่ทำลายปริษาทให้เกิดความประมัดให้ปริษาท,ษาทมึนเมาไรสติสัมปชัญญะเราก็ไม่ยุให้ชาวบ้านทำแบบนั้นใจของเราคิดอย่างนี้แล้วเราก็ทำด้วย เจอหน้าใครก็ยิ้มตลอดเวลาเห็นหน้าใครก็คิดว่าคนทั้งหมดเขาเป็นมิตรที่ดีสำหรับเราเขากับเรามีอารมณ์เสมอกันคือต้องการความรักเราต้องการความรักเขาก็ต้องการความรักฉะนั้นเมื่อเราพบหน้าเขาเราก็แสดงความรักด้วยความจริงใจให้ปรากฏแเมื่อการเป็นอย่างนี้ จอเราเห็นหน้าใครใครเขาก็ยิ้มขอโทษเราก็ยิ้มให้แก่คนทุกคนเห็นก็คนที่มีวัยสูงกว่ามีคุณวุฒิสูงกว่ามีฐานะสูงกว่าแล้วก็ใช้อป,ปะจาย,ยนก,กรรมยกมือไหว้ทำความเคารพตามประเพณีอาการอย่างนี้ท่านลวงคิดว่าไม่เป็นอาการของความสุขหรืออาการของความทุกข์ พระพุทธเจ้าได้กล <bunker. S 1> ่าวว่าวันโกปฏิวันทันปฏิวันทนังผู้ไหวยังไม่ได้ไหวตอบโูชาลาบเตโบชังเราโบชาเขาเขาก็โูชาตอบนี่ถ้าเรายิ้มให้เขาแล้วเขายิ้มให้เราแล้วไม่ถ้ามันยิ้มยากเราก็ยิ้มบ่อยๆยิ้มแคะยิ้มมันเขาไว้ในที่สุดมันก็ต้องยิ้ม เราก็มานั่งวัดใจของเราการปฏิบัติธรรมะเขาองส,สมเด็จพระสมัสมสมาสมัมพุทธเจ้าต้องเอาใจของเราเป็นเครื่องวัดว่าถ้าใครเขาเห็นเราเขายิ้มีนเรามีความรู้สึกยังไงมันชุ่มชื่นใจได้ว่าอยากจะฆ่าคนยิ้มสียตายถ้าเขายิ้มวยความจริงจริงใจยิ้มในความมีสเสน่ห์เราก็แปและคว,วามเกือบจะโดด จนโดยเขาไปกอดไปรัดฟัดเปลี่ยวให้มันสมกับความดีของเขานี่ความรู้สึกของธรรมาเป็นแบบนี้นะแต่ว่าความรู้สึกของบรรดาท่านนั้ไหลเป็นยังไงเนี่ยธรรมามไม่ทราบถ้าไม่รู้ที่พูดนี่ไม่เกียกเก่ยวกับรงคนอื่นเกี่ยวกับรงของคนพูดอย่างเดียวประเดทาว่าเรารักเขาเขาไม่รักเรามันก็แปลกก็มีเหมือนกัน คนบ้าบ่าบบในโลกนี้เขาพยาหามได้คนอื่นใดที่เขาสร้างความดีให้เขาสร้างความชั่วเช่นพระเทวทัตเป็นต้นแต่คนประเภทนี้มีน้อยเราจะสนใจให้มากมนักเราทําความดีของเราทําสร้างเมตตาจิตที่คิดอยู่ในใจแล้วก็ปฏิบัติในความรักด้วยช่วยเขามีความสุขคนถึงจะเลวแสนเลวยังไงต่อไปมันก็ทนไม่ไหวทนดีไม่ได้ เมื่อทนดีไม่ได้ใจเขาก็ต้องมีความรักสักวันหนึ่งแต่เรายาหวังผลตอบแทนเราต้องการอย่างเดียวคือสร้างความรู้สึกของใจเราให้เป็นสุขเราถือว่าเรามีความรักในบุคคล,ลอื่นสัตว์อื่นไม่ทําอันตรายเขาเรามีความสุขใจแต่ผลอันนั้นมันจะสะท้อนมาถึงเราเองเาการที่สององค์สมเด็จพระสัมสมาสัมพุทธเจ้าบอกกรุณาสงสาร รักเราไม่พอยังสงสารด้วยหาทางช่วยเหลือตามกำลังปัญญาตามกำลังทรัพย์ตามกำลังกายเท่าที่จะมีอยู่เห็นใครมีทุกช่วยให้มีความสุขยิ่งขึ้นเขาหิวข้าวชิวาหารมาแล้วก็ให้ตามมีตามเกิดมีอย่างไงสามารถแค่ไหนช่วยแค่นั้น เอาวัาวดที่งใจเราก็แล้วกันถ้าเราได้รับความช่วยเหลือแบบนั้นบ้างเราจะมีความสุขไม่มได้มีความทุกข์เราจะรักคนที่ให้เราหรือว่าเราจะเกลียดคนที่ให้เราเอาใจเราเป็นเครื่องวัดแต่ถ้าไปเิอว่คนจังไรเข้าแล้วก็ช่างเลยอย่าถือโทษโกรธเกินไปเพราะเราสแสดงความดีเขาเขาไม่สแสดงความดีกับเราด้วยอันนี้ก็คิดว่าเขาเป็นเผ่าพันธุ์ของเทวทัตก,ก็นแล้วกัน เทวทัตท,ทำกระองค์สมเด็จพระพักตวันมากมายแต่องค์สมเด็จพระจอมไตรก็ไม่ทรงโกรธทรงมีพระมหากุณาธิคุณบอกว่าเรารักเทวทัตเท,ท่ากรบรักราหนุลลูกชายของเรานี่เราเป็นสาววาของรองค์สมเด็จพระสมมาสมพทธเจ้าเราก็ต้องทําอย่างเมื่อพระองค์ปฏิบัติมาตามนั้นเราปฏิบัติตามพระองค์เขาด่าเรายิ้มเขาว่าเรายิ้มเขากังแกล้งเรายิ้ม ผลที่สุดคนที่ทําเราเขาก็จะมีผลเช่นเดียวกับเทวทัตคือมีความเร่าร้อนในปัจจุบันและเวลาตายจากโลกนี้นั้นก็มีความเร่าร้อนในนรกแต่ว่าเราจะจะไปคิดอย่างนั้นเราคิดอย่างเดียวว่าปลีกใจก็เราออกจากความทุกข์คือตั้งอยู่ในพมีหานสีคือกรณุณาและเมตตานี่เป็นบระการที่สองกรณุณาและเมตตาเป็นบัจใจในการผูกมิตร ตัวนายความสงสารในการเกล้อกูเนี่ยสร้างไม่ที่ดีอารมณ์ยิ้มคือเป็นคนใจดีก็ยอมเป็นที่รักขขงบุคคลส่วนใหญ่เราถือคนส่วนใหญ่เป็นสาคัญลองดูก็ได้แต่ใครไม่เชื่อในมั่นในตอนนี้แล้วก็เอาตั้งใจไว้เลยก็ลืมตายมาบองวันคิดว่าวันนี้ยิ้มทั้งวันใครมาหายเป็นปกติก็ยิ้มใครเขาชมก็ยิ้ม ใครเขาทำหนีก็ยิ้มเขาใช้งานเหนื่อยก็ยิ้มใช้งานหนักก็ยิ้มลองยิ้มอย่างนี้ดูสักเดือนดูผลของความยิ้มว่ามันจะเป็นยังไงถ้าหากว่ามีคนรักน้อยเกินไปมีแต่คนเกลียดมากขึ้นแล้วก็เลิกยิ้มได้เป็นคําคำสังส่งสอนขององค์สมเด็จพระจอมไตรไม่มีผล ในข้อหนึ่งที่อ,องสมเด็จพระทศพลทรงตรัสว่าเกื้อกูลบรรดาสัตว์หมายถึงคนและสัตว์ทั้งหมดให้มีความสุขตามความสามารถที่เราจะเพิงทาได้ไม่เนิ่งเฉยไม่เนี่งนอนใจมันจะเป็นยังไงก็ช่างเละเห็นเขาป่วยไข้ไม่สบายมาเอา้าไม่มียาไม่มีความสามารถก็ช่วยไปส่งหมอ ถ้ามีอะไรพยาเกื้อกูลให้บ้างมีอาหารมีสตังให้ได้บ้างเราก็ให้ตามกําลังที่เราจะเพิงให้ไม่ใช่บีบคั้นลองคิดว่าถ้าเราถูกกระทําอย่างนี้เขาบางอย่างจะเป็นยังไงเราจะรักเขาหรือว่าเราจะเกลียดเขาในการเรีสามองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ากล่าวาว,ว่าจงมีจิตผ่อนโยนคือมีอารไม่ฉาดศีลยาบุคคลอื่นเห็นใครได้ดีก็ส่งเสริมความดีของเขา ส่งเสริมความดีที่เราพอยยินดีด้วยแต่ย้าไปส่งเสริมเฉยๆส่งเสริมเฉยๆมันไม่ขาดทุนแต่ว่ามันไม่มีกําไรเราต้องเป็นคนหากําไรกําไรที่เราจะพึงได้มันจะมาจากไหนมันเขาดีแบบไหนที่เขามีความสุขเขารวยแบบไหนที่มีความอุณหาวฝาคั่งในทรัพย์สินเขาทํายังไงเกียรติยศเกียรติศักดิ์เขาจริงเจริญ เห็นเขาเข้าพลอยไม่อิจฉาไม่อิจฉาดิยสยาเขาพลอย,ยินดีด้วยแต่ถ้าว่าเราก็ต้องเอากําไรไม่ใช่เป็นนิสัยคนเอาเปรียบแต่ว่าต้องการกำไรกําไรที่จะเพิ่งได้นั้นยังไงแต่ก็คือมองดูทีละว่าพิจารณาให้ดีไว่ผลนึงความดีผลนึงความสุขที่เขาจะเพิ่งได้มานั้น สักศีที่เขาพ้นได้มันนั่งเขาได้มาด้วยการอย่างไรวินิฉัยที่ท่องแท้แล้วก็จะปล่อยวินิจฉัยเฉยๆยาใช้ปัญญาให้ได้ประโยชน์ย่อมเอาความดีที่เขาก็ทํามาแล้วมาทาซีด้วยมันจะจะได้ช่วยให้เราม,ามีความดียิ่งยิ่งขึ้นและสม่ําเสมอเขามันจะดีเท่าเขาหรือไม่ดีเท่าเขาก็ช่าง แต่ขอผลความดีที่เขาได้แล้วให้มันเป็นผลของเราบ้างไม่ใช่ไปขอทรัพย์ขอสินขอแนววิธีการปฏิบัติปฏิบัติทาที่เขาทำอย่างนี้มีประโยชน์ใหญ่คนนี้ก็มีความดีอยู่แล้วก็ไม่มีใครก็าต้องเกียดว่าเราจะไปยื้อแย่งความดีที่เขาปฏิบัติแล้วนไม่มีใครเขาว่ามีแต่คนเขาชอบใจ เเขาดีเราดีโลกก็มีความสุขนี่ว่ากันแบบธรรมดาธรรมดาข้อดีสี่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ากล่าวว่าให้มีอุเบขาถ้ากฎุ้งกรรมใดมันเกิดขึ้นถ้าพ่อจะตายแม่จะตายพี่จะตายน้องจะตายตัวเราจะตายไฟมันไหม้บ้านหรืออะไรก็ตาม หตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นมันเกิดขึ้นแล้วเราระงับมันไม่ได้เป็นไปตามกฎของธรรมดาเราก็คิดว่าดีโอหนอมันธรรมดานะเราหลีกเลี่ยงไม่ได้เรื่งใดที่เป็นไปแล้วอย่างนี้ก็ไม่ทําความเศร้าใจให้เกิดขึ้นมันเป็นไปแล้วก็แล้วกันไปแล้วก็หาทางสร้างความดีต่อไปเพื่อเป็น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 ปัจจัยของความพ้นทุกข์ ในหนึ่งโลกกรทำแปดรายการถ้ามันไม่กระทบกระทั่งใจความมีลาบเกิดขึ้นอย่าดีใจเกินไปเฉยๆไวเพราะมีความรู้สึกว่าลาบมันจะต้องหมดไปเมื่อลาบหมดไปก็อย่าเสียใจทีนี้ว่าเป็นเรื่องธรรมดาเมื่อเขาให้ยศถามรรดาศักก็ทําความรู้สึกว่ายศถามรรดาศักที่ใครเขาก็หากันได้ ที่ได้มาแล้วหมดยศไปทุ่เถไปก็เตรียมกายเตรียมใจเพื่อความหมดยศไว้ด้วยเมื่อยศ์เขาสูญเสียไปเมื่อไรเราก็สบายใจเฉยที่รู้ว่าเป็นเรื่องธรรมดาถ้าเขาเข้า,ขา,ขามาสรรเสริญเยนยอก็มีความรู้สึกว่าโอ๋หนอสรรเสริญก็ยังไงแล้วเราไม่ได้ดีตามนั้นเราเป็นคนเลวเขาสรรเสริญวม่เป็นคนดีเราก็ไม่ดีไปด้วย ถ้าเราดีแล้วเขานินทาว่าเราชั่วแล้วก็ไม่ชั่วด้วยคานินทาเราสันเสริญเมื่อเกิดขึ้นแล้วก็เฉยแต่ไม่แสดงการบริเสธในคำสันเสริญเขาสเสริญแล้วก็ยิ้มคํา่านินทาเสียเสียเราแล้วก็ยิ้มซะอีกมันก็หมดเรื่องกัน <c oughs> เป็นอันว่าเราสันเสริญคนถ้าสันเสริญเรา,าเรายิ้มให้เขาเขาก็ปลื้มใจนี่คนที่เขามั่นดาว่านินทาเราเรายิ้ม เขาก็ช้ำใจเหมือนกันช้ำใจเพราะอะไรเพราะคำเนินทานด่าว่ามันไม่มีผลนักเขา้านักเขา้าเขาขี้เกียจด,ดา่าขี้เกียจว่าทน,นไม่ไหวเขาก็เลิกดา่าเลิกว่าไปเองเป็นอันว่าเขาก็แพ้ไปความจริงสิ่งนี้ไม่ได้ทาเพื่อความแพ้เพื่อความชนะเราต้องการชนะเหมือนกันแต่ไม่ใช่ต้องการชนะคนคือชนะความโกรธชนะความพยาบาท ที่พูดมานี่เป็นเพียงแค่ทำในค,ำ,คำธรรมดาธรรมดาในด้านสมถะภาวานามันดีบ้างมันก็ไม่ดีบ้างมันทรงตัวไม่อยู่ถ้าอยาทรงตัวให้อยู่จริงๆตัวท้ายนี่ดีมากอุเบกขา <c oughs> อุเบกขาเราวางเฉยในโลกธรรมทั้งแปดประการมีความรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องธรรมดา แต่เมื่อวางเฉยในโะลกธรรมทั้งแปดประการในการข่มใจเพเราเพระเรายังไม่ได้เป็นพระอรหันเรายังไม่ได้เป็นพระนาคามีไอความสะดุ้งสะเทือนจากโลกธรรมมันก็มีสิ้นได้แต่เมื่อสะดุ้งวันไหวพับจับมันกดคอเขาไว้ใจมันก็จะมีความสุขจะมีความสุขอย่างใช้กําลังต้องเข้ารหัสะหารกันกร,กรุมนั้น แค่ลงความดีเขาบ็หันความชั่วถ้าอย่างนั้นแล้วก็มันก็ต้องสู้กันอยู่ทุกวันทางที่ดีก็ประหารไม่พินาศไปเสียเลยทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่าเอาเอาเอาเบกขาตัวนี้แหละมาเป็นสังขารุเปกขายานสังขารุเปกขายานหมายกมวางเฉยในขันห้าเสียทั้งหมดถ้าเราเฉยในขันห้าได้แล้วก็เฉยใน,นทุกสิ่งทุกอย่างได้ <c oughs> ขันห้าของใครที่เราวางเฉยแล้วก็วางเฉยในขันห้าของเราด้วยวางเฉยในขันห้าของคนอื่นด้วยที่ลออจากตัวเราวางเฉยในขันห้าของสัตว์ด้วยแล้วก็วางเฉยในทุกเสียงทุกอย่างในโลกเสียด้วยเฉยที่ไหนเฉยที่ใจใจเฉยร่างกายมันจะแกะ่ก็เฉยแก่เรารู้แล้วว่ามันจะแกะ่ที่ว่าร่างกายมันจะป่วยก็เฉยป่วยก็รู้แล้วว่ามันจะป่วย ร่างกายเขาเราจะตายก็เชิญตายเพราะรู้แล้วว่าเกิดรู้แล้วว่าเกิดมาแล้วมันก็ต้องตายถ้ามีเกิดมันก็ต้องมีตายเป็นของธรรมดาไม่สามารถจะหลีกจะเลี่ยงไปได้และต่อไปก็เฉยต่อไปอีกราคะความรักที่ชาวบ้านเขาพอใจกันเราก็เฉยมาเสียไม่รักเพราะจะไปรักมันทําไมมันไม่มีอะไรจรรัง,ย,งยั่งยืน ที่เราเห็นวัตถุสวยคนสวยมันสวยไม่จริงเดี๋ยวมันก็พังมันสุดสมเราก็เฉยความโลภอยากจะเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐียะมั่งมีทรัพย์เหลือขนานนับเราก็เฉยามากีทําไมจริงเฉยเพราะไอความร่ํารวยทั้งหลายแหล่เหล่านี้ไม่ได้เป็นปันจจัยของความสุขจริงจงมันเป็นความทุกตัวอย่างมีเยอะตายแล้วก็ไปไม่ได้เราก็เฉยเฉยใน้ความรวยถ้าใครเขานินทาว่าไลค์ทำให้เขา ว่าสะดวงสะเทือนใจเดิมหน่ายของความโกรธเราก็เฉยมาซสอีกไปที่เขาดา่าเขาว่าเขาดา่าขันห้าเขาไม่ได้ดา่าเราคือจิตไปความหลงไหลใฝ่ฝันในอาลคกีรูปโฉมล้มพันเราก็เฉยมันคิดว่าขันห้านี้มันไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราเราอาศัยมันชั่วเราพังแล้วกมแล้วกันไปแล้วมันเองก็เป็นบนจจัยของความทุกข์มันไม่ได้สร้างความสุขให้แก่ใคร ในเมื่อกันห้ามันเป็นปัจจัยของความทุกข์ไปใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ปัจจัยของความสุขเรื่องอะไรท,ที่เราจะไปสนใจในเมื่อเราไม่สนใจในขันห้าเราก็ชื่อว่าไม่สนใจในความเกิดเราไม่สนใจในความรักคือราคะเราไม่สนใจในโลภคือความโลภและไม่สนใจในความโกรธเราไม่สนใจในความหลง ทุกสิ่งทุกอย่างในโลกไม่มีอะไรที่เราจะติดใจว่ามันเป็นเราเป็นของเราอย่างนี้อารมณ์ขมันดาท่านพระสาวกโคองสมเด็จพระพุทมีพระพ่าเจ้าที่กาลังรับฟังก็ชี้ว่าเป็นอารมณ์ข้อรหันเป็นอันว่าเราจะเริญนพรม,มิหารสี่เพียงอย่างเดียวก็สามารถจะทําจิตใจให้เราเข้าสู่นิพานได้ได้หรือไม่ได้มันก็เรื่องของท่านเวลาหมดแล้ว ก็ขอลาก่อนขอความสุขสวัสดิ์ที่พัฒนะมมงคลสมบูรณ์ผลผลจงมีด่ท่านผูรับลับฟังสวัสดี